ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีนะคะ วันนี้พี่เพ็ญเอาหมากมาเพาะค่ะ จากที่พี่เพ็ญได้ไปสอยหมากบ้านน้ามาเนาะ วันนี้ก็ได้โอกาสแล้วพี่เพ็ญมาเพาะหมากไว้ปลูกเองนะคะ ตรงนี้เพราะว่าพี่เพ็ญจะลงหมากสักสี่ไร่ อันนี้จะเป็นหมากสูงนะ ที่เห็นอยู่นี่คือหมากสูงนะคะ อันดับแรกก็พี่เพ็ญก็เกลี่ยดินนะคะแล้วก็ใส่แกลบดำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมากเตี้ย เนี่ยค่ะ ก็ใส่แกลบดำเสร็จก็ คลุกดินแล้วก็ทีนี้พี่เพ็ญจะเอาตัวแกลบดำมาเทโปะอีกทีหนึ่งแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ หรือจะปิดปิดพลาสติกไว้ ก็ น่าจะได้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าก็เลยนี่แหละค่ะมาลงให้ดูว่าพี่เพ็ญต้องทำยังไงบ้างนะ เดี๋ยวลงให้ดูการเพาะหมากในสไตล์พี่เพ็ญแต่จริง ๆ แล้วพี่เพ็ญเคยเพาะกับดินไม่ต้องแกลบดำอะไรก็ได้ค่ะ ง่ายมากเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบนี้มันจะเป็นยังไงก็เลยลองดูนะคะ มาลองเรียนรู้ไปด้วยกัน อืม ก็น่าจะต้องใช้ยากันเชื้อราอะไรนิดหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าพี่เพ็ญไปไปหมักตัวหมากไว้แล้วมันขึ้นรานิดหน่อย เนี่ยค่ะ โทษทีนะเพนใช้เท้า นี่ประมาณนี้แหละค่ะ พี่เพ็ญจะกลบเลย เนี่ยกลบอย่างนี้เลยค่ะ แล้วพี่เพ็ญรดน้ำให้ชุ่ม ต้องให้ความชื้นเขานะคะรดเขาตลอดเวลา น่าจะได้นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ให้เขามีความชื้น เดี๋ยวเป็นต้องกลบให้หมดนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ประมาณนี้แล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะแทงรากแทงอะไรของเขาเอง ก่อนหน้านี้เมื่อสองสามปีที่แล้วพี่เพ็ญเคยเพาะแล้วครั้งหนึ่ง แล้วตอนนั้นทำแบบง่าย ๆ มากเลย ไม่ได้ทำแบบยุ่งยากอะไรเลยตอนนั้นอ่ะ โคตรง่ายเลยตอนนั้นอ่ะ คือเอาดินกลบอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มก็ มันก็งอกแบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ก็นี่ก็เลย อันนี้เราทำอย่างดีน่าจะได้ผลมากกว่าอันนั้น <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงนะคะ มาเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆ ปรับใช้ไป เสียอันไหนเสียอันไหนได้ก็เอาตามนั้นแหละค่ะพี่เพ็ญไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่า มันจะได้มีความสุขถ้าจริงจังกับมันเกินไปเวลามันตายมันไม่เกิดอะไรเงี้ย มันจะเครียด ทำเกษตรยังไงให้มีความสุขก็สไตล์พี่เพ็ญละค่ะ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ต้อง บนพื้นฐานต้องเราต้องตั้งใจทำก่อนนะ ไม่ใช่ทำทำทิ้งทิ้งคว้างๆใช่ไหม เออก็จะประมาณนี้แหละหมากสูงนะคะ ตรงนี้เป็นหมากสูง หมากสูงเอ่อยังมีน้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องพี่เพ็ญก็มีอยู่ ก็ถามว่าอ้าวพี่แล้วหมากจะไปขายที่ไหนตลาดมันเป็นยังไง หมากนี่ไม่ใช่ว่าต้องเคี้ยวหมากกินอย่างเดียวนะคะ หมากนี่เป็นอุตสาหกรรมเลยค่ะ ไปทำสีทำอะไรในงานอุตสาหกรรมมีเยอะแยะมากมาย ก็ลองหาความรู้ในช่อง YouTube ดูนะคะ ก็เป็นอีกพืชหนึ่งที่ว่าถึงว่าจะใช้เวลา ในการปลูกนานไปหน่อย แต่ว่ามันเป็นพืชที่อายุยาวยืนยาว สามสิบสี่สิบ ปีนู่นแหละ ชั่วอายุไขเลยนั่นแหละ อันนี้พี่เพ็ญก็ น่าจะคิดได้ก่อนหน้านี้คิดแล้วค่ะแต่ว่าต้นทุนมันไม่มีเนาะมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ ปีนี้ตั้งใจมากเลยให้แต่เพาะงอกแล้วก็ใส่ถุงดำไว้อนุบาลเขา เต็มที่แล้วก็เอาลงสวนเลยค่ะทีนี้ เพราะว่าเราจะทำ ฝากธนาคารไว้ต่อไปเราจะได้ทำงานเบาๆอย่างหมากเนี่ยถึงเวลาเขาก็มาเก็บเลยเราไม่ต้องอะไรเลยเพียงแต่เราดูแลการจัดการเรื่องน้ำเรื่องอะไรอะค่ะ ก็จะเป็นอีกพืชหนึ่งที่พี่เพ็ญให้ความหวังกับตัวเองไว้ว่า จะได้ผล <laughs> จะเลี้ยงเราได้ในวัย ตอนนี้พี่เพ็ญก็ห้าสิบปีแล้วอีกห้าปีห้าสิบห้าหมากออกลูกก็น่าจะโอเคแล้วค่ะน่าจะ น่าจะไปได้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่แบบเรียบง่ายก็น่าจะพอมีกินมีใช้ไม่ต้องกังวลอะไร คิดว่า จะทำให้ได้ประมาณนั้นนะคะก็คลิปนี้ก็นี่แหละค่ะการเพาะหมากของพี่เพ็ญ เอาแกลบดำมากลบนะคะทีนี้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยก็รอเวลาของงอกอย่างเดียวแล้วมาเคลียร์มาเคลียร์ไปใส่ถุงดำได้เลยถุงเพาะชำได้เลยก็พามาชม แปลงเพาะหมากของพี่เพ็ญนะคะสวัสดีจ้ะ